สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับสรุปผลงานตัวเต็ง VIP ประจำวันที่ 29 ในคืนวันที่ 28 นะครับบอลเต็ง VIP ของราชัน 2 คู่นะครับบวกไปทั้งคู่เลยครับส่วนสเต็ป3ของเรานะครับขาดเพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นครับบินแรกอังกฤษ U21 นะครับชนะเยอรมัน U21 นะครับ2-0 คู่นี้ทีเด็ดของราชันต่อเสมออังกฤษนะครับผลสรุปบินนี้ก็บวกเต็มครับบินที่2นะครับฝรั่งเศส U21 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ U21 นะครับ4-1 คู่นี้ทีเด็ดของราชันให้สูงนะครับ2ลูกครึ่งควบ3ผลสรุปนะครับบินนี้ก็เฮรับซับไปครับส่วนสเต็ป3ของเรานะครับคู่แรกต่อฝรั่งเศสครึ่งควบลูกคู่นี้ผ่านครับคู่ที่2นะครับกรอตตาเซลทนานะครับสูง3ลูกควบ3ครึ่งนะครับผลสรุปคู่นี้จบ 1-0 นะครับคู่นี้ไม่ผ่านครับคู่ที่3นะครับ KR เรวิกต่อ1ลูกนะครับผลสรุป KR เรวิกชนะ 2-0 นะครับบินนี้ผ่านครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้แก้สเต็ป3กันใหม่ครับแต่สำหรับผลงานของราชันโดยรวมนะครับก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยนะครับและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 ก็เข้าสู่วันสุดท้ายของสิ้นเดือนกันแล้วนะครับวันนี้มีโปรแกรมฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเตะกันค่อนข้างหลายคู่ก็หยิบมา 4 คู่นะครับวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับคู่แรกนะครับสลิโก้โรเวอร์เปิดบ้านพบกับโบฮีเมียนคู่ที่2เชลบอนนะครับเปิดบ้านพบกับเดอร์รี่ซิตี้คู่ที่3เซนต์แพทริกเปิดบ้านพบกับ UC ดับลินคู่ที่4ดันด็อกนะครับเปิดบ้านพบกับแชมร็อกโรเวอร์ ไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างสลิโก้โรเวอร์นะครับเปิดสนามเดอะโชว์กราวนะครับพบกับทางด้านโบฮีเมียนครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะครับโดยในอันดับตารางในตอนนี้นะครับสลิโก้โรเวอร์อยู่อันดับที่ 8 ของตารางลงเล่นไปแล้ว 21 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 10 เก็บได้ 23 แต้มเข้าอยู่ที่ 28.6% ส่วนโบฮีเมียนนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 5 ของตารางลงเล่นไปแล้ว 21 นัดครับชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 6 เก็บได้ 35 แต้มเข้าอยู่ที่ 47.6% เกมในบ้านสลิโก้โรเวอร์เล่นไป 10 นัดครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เข้าอยู่ที่ 10% ส่วนโบฮีเมียนนะครับเล่นเกมเยือนไป 11 นัดครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าเวทอยู่ที่ 45.5% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นโบฮีเมียนนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 4 ครั้งสลิโกโรเวอร์เอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดโบฮีเมียนเปิดบ้านชนะสลิโกโรเวอร์นะครับ2-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับเป็นทางด้านโบฮีเมียนนะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังสลิโกโรเวอร์ไปได้ 4 ครั้งครับและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูง 3 ครั้งสกอร์ต่ำ 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของสลิโกโรเวอร์นะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกแพ้ UC ดับลินนะครับ2-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้แชมร็อกโรเวอร์นะครับ0-3 เปิดบ้านเอาชนะเดอร์รี่ซิตี้นะครับ1-0 ส่วนโบฮีเมียนนั้นฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับ2-2 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอเดอร์รี่ซิตี้นะครับ0-0 บุกแพ้คล็อกซิตี้นะครับ2-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับสลิโกโรเวอร์ยิง 5 เสีย 15 ผลต่างลบ 10 เฉลี่ยได้ 0.5 ลูกต่อเกม ส่วนโบฮีเมียนครับยิง 13 เสีย 10 ผลต่างบวก 3 เฉลี่ยได้ 1.3 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาให้โบฮีเมียนนะครับบุกมาต่อปอราคา 2 เสมอโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของโบฮีเมียนนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งส่วนทางด้านเรทราคา1คูณ2เลยนะครับเปิดมาราคาแรกให้สลิโกโรเวอร์ชนะจ่ายอยู่ที่ 3.26 โบฮีเมียนชนะจ่ายอยู่ที่ 2.15 และถ้าเสมอกันนะครับจ่ายอยู่ที่ 3.06 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับสลิโกโรเวอร์ถ้าเป็นฝ่ายรองในเรทปอนะครับผ่านไปได้ 4 ครั้งใน 5 นัดหลัง ส่วนโบฮีเมียนนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อปอนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 2 ครั้ง สูงในเรท2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสลิโกโรเวอร์เจอราคานี้นะครับผ่านไปได้ 2 ครั้งใน 5 นัดล่าสุด ส่วนโบฮีเมียนนะครับเจอราคา 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 2 ครับแมตช์นี้นะครับยังไงก็มองว่าโบฮีเมียนนะครับดูดีกว่าเยอะพอสมควรครับแม้ผลงานช่วงหลังจะส่อแววออกทะเลไปบ้างนะครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมและมาตรฐานของตัวผู้เล่น ขอเพียงแค่แนวรับเล่นรัดกุมมากกว่านี้นะครับมั่นใจยังไงก็ 3 คะแนนแบบนอนมาครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นสลิโกโรเวอร์นะครับที่เพิ่งเสียขวัญอย่างแรง หลังบุกพ่ายบ๊วย UC ดับลินนะครับ1-2 แบบโลกตะลึงทั้งที่ออกนำก่อนด้วยซ้ำครับก่อนจะมาเจอทีเด็ดหนีตายท้ายเกมเพียงแค่ 10 นาทียิงแซงเฉยเลยครับ นั่นทำให้เขาปราชัยไป 3 จาก 4 เกมในลีกแบบไม่ชนะใคร และโดนถลุงตะข่ายไปอนาถกว่า 8 เม็ดครับ เชื่อว่าในสภาพความมั่นใจแบบนี้รอดยากครับ เกมนี้นะครับมองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับ เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้เลือกเชียร์เรื่องลงทุนนะครับต่อโบฮีเมียนปอปอครับฟันธงโบฮีเมียนชนะสลิโกโรเวอร์2-1 จัดไปครับ คู่ที่ 2 ในศึกไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเชลบอนครับเปิดสนามโทก้าปาร์คนะครับพบกับทางด้านเดอร์รี่ซิตี้ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะครับโดยในตารางในตอนนี้นะครับเชลบอนอยู่อันดับที่ 6 ของตารางแข่งไปแล้ว 21 นัดครับชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ 5 เก็บได้ 30 แต้มเข้าอยู่ที่ 48.3% ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับทีมรองจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 2 ลงเล่นไปแล้ว 23 นัดครับชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 6 เก็บได้ 39 แต้มเข้าอยู่ที่ 47.8% เกมในบ้านเชลบอนเล่นไป 11 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าอยู่ที่ 45.5% ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับเล่นเกมเยือนไป 11 นัดครับชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าอยู่ที่ 54.5% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นทางด้านเดอร์รี่ซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้งและเชลบอนไม่เคยเอาชนะเดอร์รี่ซิตี้ได้เลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเชลบอนนะครับ0-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเชลบอนนะครับเชลบอนเปิดบ้านแพ้เดอร์รี่ซิตี้0-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านเดอร์รี่ซิตี้นะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังเชลบอนไปได้ 3 ครั้งเชลบอนกินตังเดอร์รี่ซิตี้ไปได้ 2 และคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไปถึง 4 ครั้งเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทริการของเชลบอนนะครับชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 2 เกมล่าสุดบุกแพ้เซนต์แพทริกนะครับ1-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับสลิโก้โรเวอร์1-1 เปิดบ้านชนะด็อกเฮด้านะครับ3-2 ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทริการชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 3 เกมล่าสุดบุกแพ้แชมร็อกโรเวอร์นะครับ1-0 และก่อนหน้านั้นนะครับบุกแพ้เซนต์แพทริกนะครับ4-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเชลบอนยิง 11 เสีย 6 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.1 ลูกต่อเกม ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับยิง 12 เสีย 7 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เดอร์รี่ซิตี้นะครับบุกต่อปอราคา 2 ครึ่งลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเชลบอนตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์นั้นราคาบนอยู่ที่ 2 ลูก ราคา 2 อยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 ครับส่วนทางด้านเรทราคา1คูณ2ในวันนี้ครับเปิดมาราคาแรกให้เชลบอนชนะนะครับจ่ายอยู่ที่ 3.39 เดอร์รี่ซิตี้ชนะจ่ายอยู่ที่ 2.13 และเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.02 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเชลบอนถ้าเป็นฝ่ายรองในเลทปอนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 2 ครั้ง ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อในเลทปอนะครับผ่านไปได้ 3 จาก 5 นัดสูงในเลท2ลูกควบ2ครึ่งนะครับเชลบอนเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 3 ครั้ง ส่วนเดอร์รี่ซิตี้นะครับเจอราคา 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 2 ครั้งครับเจ้าถิ่นเชลบอนครับผลงานการเล่นในบ้าน 5 นัดล่าสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ 3 ครั้ง ขณะที่ทีมเยือนเดอร์รี่ซิตี้ครับทีมรองจ่าฝูงของตารางพวกเขาแพ้นอกบ้านมา 3 นัดติดต่อกัน ช่วงหลังฟอร์มแผ่วลงไปเยอะเลยทีเดียวครับเรทราคาเปิดออกมาให้เดอร์รี่ซิตี้นะครับบุกมาต่อปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะเชลบอนนะครับเล่นในบ้านได้ดีเกมนี้น่าจะยันเดอร์รี่ซิตี้ที่ฟอร์มกำลังบูได้อย่างแน่นอนครับบวกกับสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดก็จบเจ้ามา 0-0 นะครับเกมนี้มองว่าโอกาสจบเจ้าอีกรอบมีสูงมากครับฉะนั้นนะครับมองว่าอยู่ฝั่งรองมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับรองเชลบอนครับในเลทปอปอฟันธงคู่นี้เสมอกัน 0-0 จัดไปครับคู่ที่3นะครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นการพบกันระหว่างเซนต์แพทริกนะครับเปิดสนามริชมอนด์ปาร์คนะครับพบกับทางด้าน UC ดับลินครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะครับโดยในอันดับตารางงานตอนนี้นะครับเซนต์แพทริกอยู่อันดับที่ 3 ของตารางลงเล่นไปแล้ว 23 นัด ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 8 เก็บได้ 39 แต้มเข้าอยู่ที่ 62.2% ส่วน UC ดับลินนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 ของตารางลงเล่นไปแล้ว 21 นัดครับชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 16 เก็บได้ 9 แต้มเข้าอยู่ที่ 9.5% เกมในบ้านเซนต์แพทริกเล่นไป 11 นัดครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 3 เข้าอยู่ที่ 63.6% ส่วน UC ดับลินนะครับเล่นเกมเยือนไป 11 นัดครับชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 10 เข้าอยู่ที่ 0% ครับ Head to head 5นัดหลังสุดที่คนนี้เจอกันครับเป็นเซนต์แพทริกนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะได้ทั้งหมดเลยครับเกมล่าสุดนะครับ UC ดับลินเปิดบ้านแพ้เซนต์แพทริกนะครับ1-3 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเซนต์แพทริกนะครับเซนต์แพทริกเปิดบ้านชนะ UC ดับลิน3-0 อัตราการทำเงินนะครับเซนต์แพทริกกินตัง UC ดับลินไปได้ 2 ครั้ง ยกไป 2 ครั้งและ UC ดับลินกินตังเซนต์แพทริกได้ 1 ครั้ง และคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงทั้งหมดเลยครับสกอร์ที่เกิดขึ้นนะครับส่วนใหญ่จบ 3 ลูกเกือบทุกเกมเลยครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของเซนต์แพทริกนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีเลยครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดบุกเสมอดันด็อกนะครับ1-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเชลบอน1-0 เปิดบ้านเอาชนะเดอร์รี่ซิตี้4-1 ครับส่วน UC ดับลินนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการต้องบอกว่าเลวร้ายเอามากๆครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 8 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะสลิโก้โรเวอร์2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกแพ้แชมร็อกโรเวอร์4-0 บุกแพ้ดันด็อกนะครับ4-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับเซนต์แพทริกยิง 21 เสีย 11 ผลต่างบวก 10 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกม ส่วน UC ดับลินนะครับยิง 7 เสีย 26 ผลต่างลบ 19 เฉลี่ยได้ 0.7 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านเซนต์แพทริกนะครับต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเซนต์แพทริกนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงตามโอเวอร์เดอร์นะครับราคาบนอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งส่วนนั้นเลยราคา1คูณ2ในนี้ครับเปิดมาราคาแรกให้เซนต์แพทริกนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.12 UC ดับลินชนะจ่ายอยู่ที่ 13 เท่าเลยนะครับและก็เสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.7 เท่าแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเซนต์แพทริกถ้าเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ 2 ครั้ง ส่วน UC ดับลินนะครับถ้าเป็นฝ่ายรอง 2 ลูกนะครับ5นัดล่าสุดผ่านไปได้ครั้งเดียวครับสูงในเรท3ลูกควบ3ครึ่งนะครับเซนต์แพทริกเจอราคานี้5นัดล่าสุดนะครับผ่านไปได้ถึง 4 ครั้งเลยครับส่วน UC ดับลินนะครับเจอ 3 ลูกควบ3ครึ่งนะครับผ่านไปได้ 2 ครั้งเจ้าถิ่นเซนต์แพทริกนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีเพราะเกมเหย้านะครับชนะกันมา 4 นัดติดต่อกันแถมแนวรุกก็เฉียบคมอีกด้วยครับขณะที่ฝั่งทีมเยือน UC ดับลินนะครับผลงานย่ำแย่ในฤดูกาลนี้นะครับเกมนอกบ้านยังไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวตอนนี้จมบ๊วยอยู่ของตารางนะครับเล่นนอกบ้าน 11 นัดนะครับเสียไปถึง 32 ประตูครับเรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ 2 ลูกนะครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะเซนต์แพทริกนั้นแข็งแกร่งกว่าเยอะครับแถมฟอร์มในบ้านช่วงหลังนะครับเกมรุกของพวกเขาโหดอีกด้วยครับแมตช์นี้เชื่อว่าเซนต์แพทริกน่าจะได้ถล่ม UC ดับลินได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้เลือกเชียร์ลงทุนครับต่อเซนต์แพทริกนะครับในเรท2ลูกครับฟันธงเซนต์แพทริกเปิดบ้านชนะ UC ดับลิน3-0 จัดไปครับ และคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายในวันนี้ครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเป็นการพบกันระหว่างดันด็อกนะครับเปิดสนามโอเรียปาร์คนะครับพบกับทางด้านแชมร็อกโรเวอร์ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 1:45 นะครับโดยในดับตารางตอนนี้นะครับดันด็อกอยู่อันดับที่ 4 ของตารางลงเล่นไปแล้ว 23 นัดครับชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 7 เก็บได้ 36 แต้มเข้าอยู่ที่ 43.5% ส่วนแชมร็อกโรเวอร์นะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 ลงเล่นไปแล้ว 23 นัดครับชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ 3 เก็บได้ 46 แต้มเข้าอยู่ที่ 56.5% เกมในบ้านดันด็อกเล่นไป 11 นัดครับชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าอยู่ที่ 45.5% ส่วนแชมร็อกโรเวอร์เล่นเกมเยือนไป 11 นัดครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 1 เข้าอยู่ที่ 54.5% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแชมร็อกนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 4 ครั้งดันด็อกเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดแชมร็อกเปิดบ้านเอาชนะดันด็อกนะครับ2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านดันด็อกนะครับดันด็อกเปิดบ้านแพ้แชมร็อกนะครับ0-4 ฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าเป็นทางด้านแชมร็อกนะครับกินตังดันด็อกไปได้ 4 ครั้งและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดครับจบสกอร์ต่ำไป 3 ครั้งสกอร์สูง 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของดันด็อกนะครับต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เลวร้ายครับชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 7 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเซนต์แพทริกนะครับ1-1 ส่วนแชมร็อกโรเวอร์นะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยนะครับชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดครับเปิดบ้านชนะเดอร์รี่ซิตี้1-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอโบฮีเมียน2-2 บุกเอาชนะสลิโก้โรเวอร์3-0ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับดันด็อกยิง 15 เสีย 14 ผลต่างบวก1เฉลี่ยได้ 1.5 ลูกต่อเกมส่วนแชมป์ร็อกนะครับยิง 21 เสีย 7 ผลต่างบวก 14 เฉลี่ยได้ 2.1 ลูกต่อเกมสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แชมป์ร็อกนะครับบุกต่อครึ่งลูกราคา2ครึ่งควบลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของดันด็อกตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้ครับเปิดมาราคาแรกให้ดันด็อกชนะจ่ายอยู่ที่ 3.69 แชมป์ล็อกโรเวอร์ชนะจ่ายอยู่ที่ 1.89 และเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.38 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับดันด็อกถ้าเป็นฝ่ายรองครึ่งลูกนะครับ5นัดล่าสุดนะครับผ่านไปได้ทุกครั้งส่วนแชมป์ล็อกโรเวอร์นะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก5นัดล่าสุดผ่านไปได้3สูงในเรท2ลูกครึ่งนะครับดันด็อกเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านไปได้4ส่วนแชมป์ล็อกโรเวอร์นะครับสูง2ลูกครึ่งผ่านไปได้2ครั้งครับเจ้าบ้านดันด็อกครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเพราะ5นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครนะครับขณะที่ทีมเยือนแชมป์ล็อกโรเวอร์นะครับเกมเยือนก็ทำได้ดีครับเพราะ5เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชนะไปได้ถึง3นัดเรทราคาเปิดออกมาให้แชมป์ล็อกนะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับเพราะแชมป์ล็อกนะครับเป็นทีมจ่าฝูงของตารางที่แข็งแกร่งเอามากๆครับแม้เกมนี้นะครับจะออกมาเยือนและฝั่งทางเจ้าถิ่นดันด็อกนะครับก็มีฟอร์มเกมเหย้าที่ดีด้วยครับแต่เชื่อว่าถ้าวัดกันที่ความแข็งแกร่งยังไงแชมป์ล็อกก็โหดกว่าเยอะครับแถมสถิติการเจอกันที่ผ่านมา3ครั้งแถมสถิติการเจอกันที่ผ่านมา3ครั้งล่าสุดก็เป็นทางแชมป์ล็อกนะครับที่ทำได้ดีกว่าชนะรวดทั้ง3นัดครับดังนั้นเกมนี้มองว่าอยู่ฝั่งต่อมีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์ลงทุนครับต่อแชมป์ล็อกโรเวอร์นะครับในเรทครึ่งลูกครับฟันธงแชมป์ล็อกโรเวอร์ชนะดันด็อก2-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้ครับเรามาสรุปกันอีกทีนะครับคู่แรกนะครับต่อโบฮีเมียนปปคู่ที่2รองเชลบอนปปคู่ที่3ต่อเซนต์แพทริก2ลูกและคู่ที่4นะครับต่อแชมร็อกโรเวอร์ใน rate ครึ่งลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนแล้วฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ